ตรงนี้ก็พันเข้าไป ผมยังไม่ประกอบนะครับผมต้องการให้เห็นเลยว่าเมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วนี่พัดลมมันจะเป็นยังไง อันนี้อันตรายนะครับอย่าไปแตะนะครับสายพวกนั้นนะที่บอกไว้ ผมจะเสียบปลั๊กนะครับคราวนี้นี่ครับเสียบปลั๊ก แล้วก็เปิดนะครับ เห็นไหมครับ มันจะหมุนเลยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือประกอบนะครับตอนนี้เห็นไหมครับ แรง ค่อยนะครับ เห็นไหมครับทุกปุ่มเกียร์หนึ่งหมุนติด เกียร์หนึ่งติดนะครับ สำหรับท่านใดที่มีพัดลมนะครับหมุนช้านะครับเปิดแล้วไม่ยอมหมุนใช้มือช่วยนะครับแนะนำเปลี่ยนตัว capacitor หรือว่าตัว C แกะดูว่าค่าเท่าไหร่แล้วก็สั่งซื้อได้เลยออนไลน์ก็ได้ครับสบายมาก ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ